อืม เช็คไฟว่ารั่วไม่รั่ว ตั้งค่าโอห์มครับ ไฟรั่วก็หากันไหมเอา วัดค่า วัดค่าต่อเนื่องสายเนี่ยครับ สายนี้กับสายหัวเผาว่ามันถึงกันไหม วัดตรงนี้นะตัวนี้ก็ได้นี่ก็ได้เออ ถ้าไม่ถึงกันก็โอเคไม่ถึงอย่างเงี้ย ถ้ามันชนกันมันจะดังเสียง นี่ครับนี่ก็ได้ นะ ไม่ชัด วัดสายนี่ครับกับเนี่ย อันนี้ว่ามัน ถึงกันไหม แค่นี้ก็รู้แล้วว่าไฟรั่วหรือไม่รั่ว อย่างนี้ถึงกันอยู่ แต่อย่างนี้รั่ว นี่นี่มีไฟอยู่ เนี่ย มีเสียงอยู่ นี่มีไฟถ้าหัวเผามันตรงนี้มันจะไม่มี ไฟรีเลย์มันไม่ถึงกันเห็นไหม จะไม่มีเสียง อืม ถ้าสายนี้ไฟมันจะหากันอยู่ มิเตอร์จะขึ้นโอห์มอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ขึ้นอย่างขึ้นแล้ว เอาหาย เนี่ยขึ้นโอห์มอยู่ ขึ้นแล้วเห็นไหม มันจะขึ้นค่าต่อเนื่องอยู่ถ้า วัดหัวเผากับไอ้นี้ไฟนี้กับ ไอ้นี้มันต้องไม่ขึ้นครับ เออ ไม่ขึ้นครับอย่างนี้ได้อยู่ เดี๋ยวยินเสียงเอา อ้าว สายไฟหัวเผา มาหาแป๊บน้ำมัน ต้องไม่มีเสียงครับ ไม่มีครับ ไปดูนะ อ่าถ้าแป๊บต่อแป๊บมันจะมีเสียง ไหนหายเลย อ้าวหายนี่มาแล้ว เดี๋ยวนะ อืม เออแสดงว่าไฟมันต่อเนื่องกัน ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมมองเห็นหรือเปล่า เออ เออ ไฟก็ถึงหากัน กับไอ้ตัวนี้นะตัวเบอร์สิบเนี่ยอย่างนี้ต่อเนื่อง นี่ ทางหัวเผาจะต้องไม่มีเสียงหรอกนี่ไม่มี ไฟมาจากหัวเผาเนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ย ตัวนี้กับนี้ นี่ต้องไม่มีเสียงครับ อืมจะมาแป๊บมันจะมีเสียง แป๊บแล้วแป๊บจะมีเสียงนะ เช็ค หัวเผาขาดไม่ขาด นี่ไฟมันชนกันไหมไม่ชนไม่ชนแสดงไม่มีเสียงโอเคเนาะครับเงี้ยเออ แสดงไฟจากหัวเผากับไอ้แป๊บเบรกไม่ชนกัน แค่นั้นวิธีเช็คง่ายๆต้องเช็คครับไม่งั้นพลาดฟิวขาดไปเลย